พี่น้องชาวสาธารณสุขที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2560 นะครับ ผมขอส่งความรักความปรารถนาดีถึงพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อยากให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่พวกเราทุกๆคนนะครับมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังกาย มีกำลังใจ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทำงานอย่างมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมเองแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ เราเห็นพ้องต้องกันว่าเราควรมีค่านิยมที่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ เพื่อให้งานของกระทรวงเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ เราได้ออกมาว่าเป็น MOPH นะครับ ตัว M เนี่ยคือ Mastery การเป็นนายตนเองนะครับ ตัว O นะครับก็เป็นเรื่องของ Originality ก็คือการเร่งสร้างสิ่งใหม่ ตัว P ก็คือเป็นเรื่องของ people center นะครับ มุ่งทำงานเพื่อประชาชนนะครับ ตัว H เป็นเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือ humility นะโดยสรุปก็คือเป็นนายตนเอง เร่งสร้างสิ่งใหม่ ใส่ใจประชาชนนะครับถ่อมตนอ่อนน้อมนะครับ การเป็นนายตนเองก็คือการที่เราสามารถที่จะบังคับตัวเราเองได้นะครับทำในสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ทำในสิ่งที่ชั่วที่เลวร้ายนะครับเร่งสร้างสิ่งใหม่คือพยายามผลิตนวัตกรรมนะครับ เรื่องของ P คือทำงานทุกอย่างเนี่ยมุ่งสู่ประชาชน อย่างเช่นทำโครงการอะไรนี้ก็อยากให้ตอบให้ได้ว่า ประชาชนได้รับประโยชน์อะไรนะครับ Humility เนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตน เนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องทำงานกับภาคีเครือข่ายนะครับ ก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันนะครับ มุ่งเน้นขับเคลื่อนค่านิยมของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็จะทำให้หน่วยงานของเรานะครับ องค์กรของเราเป็นองค์กรที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จนะครับ แล้วพี่น้องชาวสาธารณสุขก็จะมีความรักใคร่แล้วก็ขับเคลื่อนกันอย่างมีพลังครับ ผมขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ